สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบัสทัวร์บายโสเหล่นะครับวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมนะครับผมก็ มาชมบรรยากาศการเดินทางนะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับว่าบรรยากาศการเดินทางวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ที่จอดอยู่นี้นะครับผมก็เป็นรถ ของบริษัทสวัสดีสุรินทร์นะครับผมเป็นรถปรับอากาศนะครับม.4 ขอพิเศษนะครับผมนี่ก็จอดให้บริการลูกค้าแล้วนะครับผมเที่ยว สองทุ่มสี่สิบห้า โดยประมาณนะครับผม นะครับผมก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ท่านใดนะครับที่จะเดินทาง ไปกับเรานะครับที่บขส.สุรินทร์นะครับก็มีรถ หลากหลายให้เลือกนะครับหลายบริษัทไม่ว่าจะเป็นนครชัยแอร์นะครับผมนครชัยแอร์ ชินเกียรติโคราชสมบัติทัวร์นะครับผมศรีมงคลสวัสดีสุรินทร์ด่วนบขส. 99นะครับผมอันนี้ที่จะ ไปในต่างจังหวัดนอกจากนี้ก็มีรถบริษัทของวาปีเดินรถนะครับไปในเส้นทางสุรินทร์ขอนแก่นนะครับผมแล้วก็รถสาย274นะครับสุรินทร์โคราชนะครับผมนอกจากนี้ก็มีรถ ร้อยเอ็ดนะครับผมนะครับ จะไปไหน ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับที่บขส.สุรินทร์ของเรานะครับมีให้บริการ หมดเลยนะครับถือว่าเป็นจุดศูนย์กลาง ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามีรถต่อไปเกือบทุกที่นะครับผมก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับผมนะครับผม ต่อที่โคราชก็ได้นะครับผมนี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผมค่ำคืนนะครับอันนี้ก็เป็นรถทัวร์นะครับ พาเดินชมบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับ อันนี้ก็ที่กำลังออกไปนะครับเป็นรถของบริษัทนครชัยแอร์นะครับ นครชัยแอร์อุบลเชียงใหม่นะครับสาย587นะครับผมสาย587ไปแล้วนะครับผมก็ออกไป แล้วนะครับผมก็รับบริษัทเสร็จก็ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูบรรยากาศข้างในบขส.นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์คร่าวๆนะครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมนะครับผมวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมนะครับผม ก็อยู่ในช่วงกลางเดือนนะครับกลางเดือนก็ จากการสอบถามแต่ละบริษัทแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็วันศุกร์ก็ เต็มแล้วนะครับผม ก็เต็มเกือบจะทุกบริษัทแล้วนะครับผม อันนี้ก็เต็มแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าบริษัทไหน นี่ที่จอดอยู่เป็นรถของ274นะครับไปโคราช นะครับผม ใครจะไประยองนะครับนครชัยแอร์นะครับผมไปแล้วนะครับผม นครชัยแอร์ อุบลพัทยาระยองนะครับผมก็ไปแล้วนะครับผมอุบลพัทยาระยองก็ไปแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นรถตู้นะครับรถตู้มาจากช่องจอมนะครับผมรถตู้มาจากช่องจอม มาจากช่องจอมนะครับ ใครจะไปช่องจอมครับก็ติดต่อซื้อตั๋วได้เลยเหมือนกันนะครับผมก็มีรถผ่าน รถตู้ช่องจอมรถตู้ไปศรีสะเกษรถตู้ไป ต่างอำเภอสนม อำเภอลำดวนสังขะ รัตนบุรีนะครับผมรถตู้ก็ มีให้บริการเช่นกันนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม กับบรรยากาศนะครับผมที่บขส.สุรินทร์นะครับ คนก็จะประมาณนี้นะครับผม จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นตู้จำหน่ายนะครับผมเป็นช่องจำหน่ายตั๋วของแต่ละบริษัทนะครับผม นะครับที่กำลังเข้ามานี่นะครับเป็นรถของบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับสาย831นะครับมุกดาหารหัวหินนะครับใครจะเดินทางไปหัวหินนะครับก็สามารถซื้อตั๋วได้ที่บริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับผมนอกจากนี้รุ่งเรืองทัวร์ก็จะมีมุกดาหารหัวหินมุกดาหารระยองนะครับผมนี่นะครับก็สามารถซื้อตั๋วได้เลยนะครับแต่ละบริษัทเขาก็จะ ให้บริการนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรถมุกดาหารนะครับผม นะครับคันที่จอดนี้ก็จะเป็นรถของ บริษัทวาปีเดินรถนะครับขอนแก่นสุรินทร์นะครับเป็นรถมาจากขอนแก่นนะครับได้มา จอดส่งผู้โดยสารที่สถานี ขนส่งผู้โดยสารสุรินทร์นะครับผมน่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายจากขอนแก่นนะครับผม คันนี้ก็จะผ่านหลายอำเภอเหมือนกันนะครับรถสาย281นะครับผม ขอนแก่นสุรินทร์นะครับผม บรรยากาศการเดินทางนะครับก็มีทั้ง ขาไปและขากลับนะครับขาขึ้นและขาล่องนะครับผมในส่วนตรงนี้ นะครับผม ขอนแก่นสุรินทร์นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ก็เป็นจุดขึ้นรถของบริษัทศรีมงคลทัวร์นะครับใครที่จะเดินทางอุบล โคราชพัทยานะครับผมก็ สามารถซื้อตั๋วได้ที่นี่นะครับผมแล้วก็ ติดกันนะครับเขาก็จะเป็นรถของบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับผมก็ จอดใกล้กันเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผม นะครับผม ก็จะจอดใกล้กัน นี่นะครับผม นี่เลยนะครับผม รถเหลืองนะครับผม ศรีมงคลทัวร์นะครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุรินทร์นะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับก็ ควรจะมีการวางแผนการเดินทางนะครับยิ่งวันศุกร์หรือวันหยุดยาวๆนะครับผมตรงนี้นะครับก็ จะประชาสัมพันธ์นะครับควรจะมีการวางแผนการเดินทางนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้นะครับก็เทคโนโลยีเนาะก็จะมีการจองตั๋วออนไลน์นะครับผมในส่วนตรงนี้ก็สามารถสอบถามได้ของแต่ละบริษัทได้เลยนะครับผมนะครับอันนี้ก็วางแผนการเดินทางนะครับผมเป็นบรรยากาศนะครับก็ ประชาชนก็รอการเดินทางนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรถของบริษัทสุรินทร์ขนส่งนะครับร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับผม ร้อยเอ็ดสุรินทร์ก็ได้เข้ามาส่งผู้โดยสารนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของ จากต้นทางร้อยเอ็ดนะครับผมก็ได้เข้ามาส่งผู้โดยสารแล้วนะครับผมใครที่จะเดินทางนะครับก็ วางแผนได้เลยนะครับผม รถสุรินทร์ร้อยเอ็ดนะครับผม มาส่งผู้โดยสารแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับผม สาย550นะครับสุรินทร์เมืองสวง ร้อยเอ็ดนะครับผมนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับผม ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ2ชั่วโมงนะครับถ้า จากสุรินทร์ไปร้อยเอ็ดนะครับผม ก็ ใครจะเดินทางไปร้อยเอ็ดก็เผื่อเวลานิดนึงนะครับผม นะครับ สุรินทร์ร้อยเอ็ดเมืองสวงนะครับก็เป็นบรรยากาศที่บขส.สุรินทร์นะครับผม ช่วงเวลานี้นะครับก็รถจะ ค่อนข้างเข้ามาเยอะนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะเข้ามาเยอะนะครับผม นะครับร้อยเอ็ดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถมุกดาหารระยองนะครับผมมุกดาหารระยองนะครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับผมใครจะไประยองก็ไปได้นะครับกับบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับผม รุ่งเรืองทัวร์ เป็น101นะครับผม บรรยากาศการเดินทางนะครับผม มุกดาหารหัวหินนะครับออกไปแล้วนะครับผม ใครจะไปหัวหินนะครับก็นี่ได้เลยนะครับผม นครชัยแอร์นะครับสาย937นะครับผมกรุงเทพ นะครับผมกรุงเทพสุรินทร์แล้วก็สนมนะครับเป็นรถที่ออกมาจากต้นทางสนมนะครับผมนะครับผมก็ เข้ากรุงเทพเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนนะครับผม รถก็จะมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็เป็นทางออกนะเป็นทางเข้านะครับโทษทีเป็นทางเข้า ของบขส.นะครับผม อันนี้ที่กำลังเข้ามานะครับเป็นรถของบริษัทนครชัยแอร์นะครับผมนครชัยแอร์นะครับของบริษัทนครชัยแอร์ใครที่จะเดินทางก็สามารถซื้อตั๋วได้เลยนะครับผมนครชัยแอร์นะครับ สุรินทร์ กรุงเทพนะครับผม นะครับสุรินทร์กรุงเทพนครชัยแอร์นะครับผม นี่ก็บรรยากาศการเดินทางกลางคืนนะครับรอบกลางคืนวันศุกร์ที่18สิงหาคมตรงนี้ก็เป็นโซน จอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับชั่วคราวนะครับผมจอด จักรยานยนต์นะครับผมชั่วคราวนะครับผม แล้วก็เราจะพาเดินดูบรรยากาศค่ำคืนที่บขส.สุรินทร์นะครับว่า รอบนี้เป็นยังไงนะครับผม คนเดินทางเยอะนะครับวันนี้นะครับผมพอดึกยิ่งดึกคนก็คึกคักนะครับเพราะว่า นี่สุด ก็มีนครชัยแอร์มีสมบัติทัวร์นะครับผมที่จอดคู่กันอยู่ตอนนี้นะครับสมบัติ กับนครชัยแอร์นะครับ นี่นะครับก็ จอดคู่กันอยู่นะครับผม กรุงเทพสุรินทร์นครชัยแอร์นะครับผมจอดให้บริการแล้วนะครับผม กรุงเทพอุบลนะครับโลตัสพิบูลทัวร์นะครับสาย947นะครับผม มาแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นอุบลเชียงใหม่นะครับผม สาย587นะครับช่วงเวลานี้รถจะเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศการเดินทางนะครับผม โรตัสพิบูลทัวร์นะครับผม 947 กรุงเทพสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับผม อันนี้ก็ใครที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับรถต้นทางมาจากอุบลนะครับผมสาย 947 ก็สามารถซื้อตั๋วได้ที่บริษัทโลตัสพิบูลทัวร์นะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ นะครับ สมบัติทัวร์นะครับผมก็ เปิดให้บริการทุกวันนะครับก็จะมี รอบเช้ากับรอบเย็นนะครับผมรอบนี้ก็จะเป็นรอบกลางคืนนะครับเที่ยวเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผม นี่ก็เป็น 3 ทุ่มครึ่ง ใครที่จะเดินทางนะครับไปกับสมบัติทัวร์ก็สามารถซื้อตั๋วได้เลยที่บริษัทสมบัติทัวร์นะครับผมนะครับเป็นบริษัทสมบัติทัวร์ นี่ก็ให้ชมบรรยากาศคร่าวๆนะครับบรรยากาศนะครับรถทัวร์จอดเยอะมากเลยนะครับผม
มาแล้วเพื่อน ก็ไปนู่นอย่าลากเพื่อน มาเร็วด้วยกันพี่อย่าลากนะ คุณจะเร็วไปไหน
ครับผมสำหรับวันนี้โสเหล่ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับช่องบัสทัวร์บายโสเหล่นะครับก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ